ครับนี่ signature เป็นอย่างนี้นะครับ รถคือรถคือ รถกุหลาบครับครับรถรถคือรถไฟครับรถคือรถไฟ
แม่รถไฟกับเฮ
ฮะ
รถไฟกับเฮ
รถไฟเลนเหรอโอ้ยใกล้เคียงกันเนาะ
ไฟ
แล้วทำยังไงของพี่มันถึงจะไอ้นี่มันทำไมเยอะจัง
แม่นบอกรถไฟเลนน่ะ
อืม
ไม่ใช่ train เหรอรถไฟ
ทำไมอันนี้มันมันกว้างๆอ่ะ
เข้าเข้าเข้ากล้องหรือว่าวิดีโอครับเนี่ย
ถ้าเลนก็ฝน
วิดีโอ
เออมันไม่เล็กไงเนาะ
อ๋อ
คนละยี่ห้อรุ่นมันต่างกันครับ
ถ้าเลนก็ฝนครับ
เนาะ
อันนี้อะไรอ่ะ
raining คือฝนตก
อันนี้ Oppo Oppo รุ่นใหม่
ฝนกำลังตก คือ raining
อ๋ออันนี้ vivo
train ก็คือรถไฟเหรอครับ
น่าจะอย่างนั้นนะ
raining รถไฟกำลังมา
เออทำไมของพี่ทำไมแคบนะ
ไปรถไฟกำลังมา
ครับมันบาง
หรือต้องไปปรับข้างใน
ครับต้องให้ฝีมือเขาปรับให้ครับทางฝีมือ
เดี๋ยวผมชิมดูก่อนนะครับ
มันต้องปรับให้องศามันกว้างได้เนาะ ใช่ป่ะ
ครับ
ตรงไหนอ่ะ
ถ้าล้นเข้ากัน
อืม
แต่แต่ชิมมึงใช้ก้อน ชิมเดือนละ
นี่นี่นี่กับตัน
นี่นะครับเป็นเมนู signature ของ
มันทำไมแคบอ่ะถ้าเราจะทำเนี่ยอันนี้มันทำไมอุ้ยโทษโทษ
ครับผม
มันหรือ
เราต้องถ่ายข้างนี้หรือเปล่า
เหรออ๋อเหรอคะ